เด็กควรได้เรียนรู้ทั้งความผิดหวังและก็ความล้มเหลวนะคะ การออกไปพยายามใหม่แต่ละครั้งจะเป็นการเพิ่มพูนทักษะ การที่จะก้าวข้ามอุปสรรคไปจนถึงเป้าหมาย คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นทั้งผู้ปกครองและผู้ประคองค่ะ ไม่ใช่แค่คอยดูแลปกป้องเขาอย่างเดียว แต่ต้องคอยสนับสนุนเขา ยินดีกับลูกเมื่อเขามีการตัดสินใจที่ดี ประคองลูกค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูกตลอดทางจนถึงเป้าหมาย
ภูมิต้านทานอุปสรรคสร้างได้